เบตงเรามีบ่อน้ำร้อน อยู่แล้วแห่งหนึ่งส่วนที่นี่ ยังคงความเป็นธรรมชาติมาที่นี่ได้สองน้ำได้ทั้งสองน้ำน้ำร้อนน้ำตกอยู่ที่เดียวกัน
บ้านหลังนี้คือบ้านหลังแรก ที่เขาเข้ามาช่วงสงครามญี่ปุ่นถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้ก็สูญไปผมว่าถ้าหากว่าเราเปิดเป็นทางการขึ้นมานักท่องเที่ยวต้องมีมากขึ้นแน่นอนครับ ชุมชนฮักกาของหมู่ที่1ตำบลตะละแมละกม.4นะครับซึ่งจะเป็นชุมชนฮักการุ่นแรกที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงสิ่งที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็คือเฉาก๊วยหรือวุ้นดำก็เลยคิดว่าทำเป็นที่ท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นมาเพื่อจะได้นักท่องเที่ยวจะได้มารู้ถึงประวัติความเป็นมาของคนในชุมชนจริงๆชาวฮักกาเนี่ยถ้าหาแปลความหมายคืออาคันตุกะ อาคันตุกะที่เข้ามาในเมืองไทยสำหรับบ้านหลังนี้150 ปีคือในลู่ฟอนกีไซลู่เป็นคนที่มาบุกเบิก นะครับเป็นคนแรกในพื้นที่อำเภอเบตงและ ชาวจีนฮักกาก็เป็นคนกลุ่มแรกที่เข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตงบ้านหลังนี้เคยอยู่กัน60 หัว ช่วงสงครามญี่ปุ่นมีความเป็นมาว่าเราอนุรักษ์ไว้เราจะไม่ถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับลูกหลานและคนรุ่นหลังต่อไปเขาจะได้รู้ว่าบรรพบุรุษของเราว่ามีความสามารถขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้ก็สูญไปต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเพื่อให้คนในชุมชนต่อไปจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาแต่มาสัมผัส นะครับว่าชุมชน ฮักกานี่มีวิถีชีวิตการเป็นอยู่มันเป็นอย่างไรแล้วจะพาเดินในรอบหมู่บ้าน นะครับแล้วก็จะเข้ามาในบ้านโบราณนี้นี้ได้ งบมาปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะเปิดเป็นทางการนะครับโดยที่ผมเอาของใช้ของในหมู่บ้านที่เป็นของโบราณนะครับเพื่อจะมา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ผมว่าถ้าหากว่าเราเปิดเป็นทางการขึ้นมานักท่องเที่ยวต้องมีมากขึ้นแน่นอนครับ
บ้านนากรเนี่ยอยู่หมู่9ฮะหมู่9บ้านก็มี บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยคือชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ตรงจุดนี้ มีบ่อน้ำร้อนคิดว่าเป็นบ่อน้ำร้อนเพราะว่าน้ำอุ่นๆเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เห็นเป็นบ่อลักษณะ เหมือนทุกวันนี้หลังจากนั้นก็อบต.ยะเวงได้พัฒนาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาเสร็จเมื่อประมาณปี47ทำเสร็จปุ๊บเปิดได้ไม่นานก็คือเกิดสถานการณ์3จังหวัดชายแดนบวกกับ ปี49นะประมาณนั้นก็เกิดอุทกภัยหนักดินสไลด์ลงมาปิดบ่อเลยถูกปล่อยร้างหลังจากนั้นจน ประมาณปี60 61เนี่ยทางชุมชนมนากรนำเยาวชน ทำกลุ่ม เฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับไม้ไผ่ แต่ทีนี้เมื่อรวมกลุ่มได้แล้วเราก็มาขอประมาณว่า อาทิตย์ละ1วันเราจะมา พัฒนาที่นี่พอทำไปทำไปปุ๊บ ทางศอ.บต.เขา เล็งเห็นความตั้งใจของน้องๆก็เลย มาสนับสนุนน้องๆเขาโดยที่ว่าให้งบประมาณมาฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาบ่อน้ำร้อนจนถึงทุกวันนี้ครับคือหลังจากได้งบของศอ.บต.เนี่ยคือพลิกเลยฮะคือจากสภาพตรงนี้เป็นป่าถูกปล่อยร้างไงฮะจนมาพัฒนาทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนี่คือทุกอย่างว้าวอะครับว้าว <laughs> ไม่ได้ชัดนะฮะว่า ชาวบ้านที่นี่ก็ได้รับอานิสงส์จากบ่อน้ำร้อนนี้ คือจากร้านค้าเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ช่วงหน้าผลไม้ก็คือ ชาวบ้านแค่เด็ดจากหลังบ้านมาตั้งหน้าบ้านก็คือสามารถ ขายให้นักท่องเที่ยวได้ครับเบตงเรามีบ่อน้ำร้อน อยู่แล้วแห่งหนึ่งส่วนที่นี่ ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็ ที่สุดก็คือ มาที่นี่ได้สองน้ำได้ทั้งสองน้ำน้ำร้อนน้ำตกอยู่ที่เดียวกันมาบำบัดหรือว่าเรื่อง ออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้ก็สามารถบรรเทาได้ครับก็คือแช่สลับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับอยากจะให้คุณเปิดใจยอมรับตรงนี้คือมันไม่เป็นเหมือนที่คุณเสพข่าวแค่คุณเปิดใจมาปุ๊บผมคิดว่าที่นี่3จังหวัดมีอะไรที่ให้คุณประทับใจอีกเยอะครับ